สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง ทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูเสริมศรีในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนคะเราเรียนเรื่องเอกลักษณ์ของไทยไปมากมายแล้วนะคะ เรายังจำกันได้ไหมคะ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ วันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับเอกลักษณ์ไทยกันอีกครั้งหนึ่ง เอกลักษณ์ไทยหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทยนะคะ มีอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง เช่น ธงชาติไทย เพลงชาติไทย พระมหากษัตริย์ไทย เพลงสรรเสริญพระบารมี ภาษาไทย อักษรไทย ประเพณีไทย วัฒนธรรมไทย อาหารไทย และศาสนาประจำชาติไทยของเรานะคะ นักเรียนคะ เรามีเอกลักษณ์ของไทยที่มากมายและเป็นสิ่งที่ดีงาม เราจะปฏิบัติตนต่อเอกลักษณ์ไทยอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนที่ดีต่อเอกลักษณ์ไทย เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถบอกความรู้ที่ได้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกเอกลักษณ์ของไทยได้ สอง นักเรียนสามารถปฏิบัติตนที่ถูกต้อง เกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทยได้ สาม นักเรียนสามารถสืบค้นเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทยได้ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เอกลักษณ์ของไทย นักเรียนคะ ในหนึ่งวันเราจะได้ยินเสียงเพลงชาติสองครั้ง เช้า เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น เชิญธงชาติขึ้น เราต้องยืนตรงสงบนิ่ง เย็น เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เชิญธงชาติลง เราต้องยืนตรงสงบนิ่ง ต่อไปเพลงชาติของเราก็ถือเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เราต้องร้องเพลงชาติของเราให้ถูกต้อง ไม่นำเพลงชาติไปร้องเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นเอาไปร้องเพลงเชียร์กีฬาสีอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราไม่นำเพลงชาติไปร้องเล่น ต่อไป พระมหากษัตริย์หรือพระบรมฉายาลักษณ์ เมื่อนักเรียนเห็นพระบรมฉายาลักษณ์หรือขบวนเสด็จของ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ นักเรียนต้องแสดงความจงรักภักดีโดยการยืนตรง เมื่อขบวนท่านเสด็จผ่าน นักเรียนชายแสดงความเคารพโดยการโค้งคำนับ นักเรียนหญิงแสดงความเคารพโดยการถอนสายบัว เพลงสรรเสริญพระบารมี เป็นเพลงประจำองค์พระมหากษัตริย์ นักเรียนได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีทุกครั้ง นักเรียนต้องยืนตรง อย่างสงบนิ่ง ต่อไป ภาษาไทย ภาษาไทยคือภาษาที่เราใช้ในการพูดหรือการสื่อสาร นักเรียนต้องพูดภาษาไทยให้ถูกต้องและชัดเจน อักษรไทยก็เป็นอักษรประจำชาติไทย นักเรียนก็ต้องเขียนอักษรไทยให้มันถูกต้องนะคะ ต่อไปประเพณีไทย ประเพณีไทยอย่างเช่นประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีบวชนาค เมื่อถึงวันสำคัญเกี่ยวกับประเพณีไทยนักเรียนต้องเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง ถือเป็นการอนุรักษ์ไม่ให้ประเพณีไทยสูญหายไป ศาสนาประจำชาติไทยก็คือศาสนาพุทธ โดยมี พระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละพระพุทธรูปเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า เมื่อนักเรียนเข้าไปนักเรียนต้องนมัสการโดยการกราบสามครั้งแบมือ หรือพระสงฆ์ที่เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า นักเรียนก็ต้องทำการกราบ เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนต้องเข้าร่วมในกิจกรรม เช่น ไปทำบุญ ตักบาตร ไหว้พระ ฟังเทศน์ เวียนเทียนหรือถวายปัจจัยอาจจะเป็นอาหารหรือเงินตราก็ได้ ถือว่าเป็นการสืบทอดศาสนาพุทธ ไม่ให้ศาสนาพุทธสูญหายไป วัดเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธ นักเรียนต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะหรือทำสิ่งสกปรกที่อยู่ในบริเวณวัด ช่วยกันซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ในวัดนะคะ อย่างนี้ก็ถือเป็นการปฏิบัติตนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ต่อไปอาหารไทยหรือขนมไทย อาหารไทยหรือขนมไทยนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน นักเรียนต้องช่วยกันรับประทานอาหารไทยหรือขนมไทยนะคะ เพื่อไม่ให้ภูมิปัญญาเหล่านี้สูญหายไป นักเรียนคะ เอกลักษณ์ของไทยยังมีอีกมากมายเลยนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ให้นักเรียนไปสืบค้นเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทย เช่น การแต่งกายแบบไทย การละเล่นแบบไทยนะคะ ยังมีอีกมากมายเลยค่ะนักเรียนให้นักเรียนไปสืบค้นดูนะคะ เรามาลองปัญญาเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติตน ข้อที่หนึ่ง เมื่อนักเมื่อนักเรียนได้ยินเสียงเพลงชาติ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ ยืนตรงสงบนิ่งถูกต้องค่ะ ข้อสอง เราจะปฏิบัติตนต่อภาษาไทยอย่างไรคะ คำตอบที่ถูกต้อง พูดภาษาไทยให้ถูกต้อง ที่เหลือยังนักเรียนไปทำให้ครบนะคะ เรามาสรุปเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทยอีกครั้งหนึ่ง เอกลักษณ์ไทยหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทย เช่น ธงชาติไทย เพลงชาติไทย พระมหากษัตริย์ไทย เพลงสรรเสริญพระบารมี ภาษาไทย อักษรไทย อาหารไทย ขนมไทย ประเพณีไทย ศาสนาพุทธ คือศาสนาประจำชาติไทยของเรานะคะ ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับเอกลักษณ์ไทย การปฏิบัติตน ต่อเอกลักษณ์ไทย ถ้านักเรียนได้ยินเสียงเพลงชาติ นักเรียนต้องยืนตรงสงบนิ่ง ถ้านักเรียนได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี นักเรียนต้องยืนตรงสงบนิ่ง เมื่อเพลงสรรเสริญพระบารมีจบ ผู้ชายโค้งคำนับ ผู้หญิงถอนสายบัว ภาษาไทย การปฏิบัติตน พูดภาษาไทยให้ถูกต้อง อักษรไทย นักเรียนต้องเขียนอักษรไทยให้ถูกต้องและสวยงามด้วยนะคะ ต่อไปประเพณีไทย นักเรียนต้องเข้าร่วมกิจกรรมเมื่อถึงวันสำคัญเกี่ยวกับประเพณีไทยทุกครั้ง ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทยให้คงอยู่ตลอดไป ศาสนาประจำชาติไทยคือศาสนาพุทธ นักเรียนต้องเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ โดยทำบุญ ตักบาตร ไหว้พระ บริจาคสิ่งของ บริจาคสิ่งของหรือเงินตรา ช่วยกันรักษาความสะอาดวัด ช่วยกันซ่อมแซมบูรณะวัด อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตนต่อพระพุทธศาสนานะคะ ยังมีอาหารไทย ขนมไทย นักเรียนต้องรับประทานอาหารของไทยนะคะ อาหารไทยนี้มีคุณค่าทางสมุนไพรด้วย เพราะทำมาจากพืชสมุนไพร เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทยไปแล้วนั้น และการปฏิบัติตน ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถกลับมาทบทวนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้านักเรียนเข้าใจดีแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง ถือว่าเป็นการอนุรักษ์เอกลักษณ์ของไทยให้อยู่ยั่งยืนนาน คุณครูมีใบกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งใบกิจกรรมตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ